ซีดีธรรมบัญญายชุดหลักชาวพุทธโดยพระพรมคุณาพรปออประยุตโตวัดยาณเวสกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่11หลักชาวพุทธเข้าใจให้ชัดตอนที่สองตอบปัญหาพระนวกะเมื่อวันที่ 20มีนาคมพุทธศักราช2,553ข้อสงสัยของปฏิบัติการของหลักชาวพุทธเนี่ยมีข้อที่10นะฮะข้อที่12ข้อที่10ก็คืออยู่ในหมวดข้อควายการทำชีวิตให้งามประณีตข้อ10มีชีวิตงดงาม ปฏิบัติกิจส่วนตนดูแลของใช้ของตนเองและทำงานของชีวิตด้วยตนเองทำได้ทำเป็นอย่างงดงามน่าภูมิใจครับก็หมายความว่าหัดให้พึ่งตัวเองได้โดยเฉพาะการทำกิจส่วนตัวนะเด็กเติบโตมาเนี่ยบางทีพ่อแม่ตามใจมากเกินไปนะอะไรอะไรก็ทำไม่เป็นเลยจนกระทั่งตรงโตเคยพูดบอกว่า บ้านครอบครัวที่รวยบางครอบครัวเนี่ยต้องรอไปให้ฝรั่งฝึกเมืองนีอชอู่เมืองไทยนี่ทำอะไรไม่เป็นเลยพ่อแม่ทำให้หมดเมื่อกันก็มีคนรับใช้ทำให้หมดพอไปเมืองนอกนี่ฝรั่งเขาไม่เอาด้วยแล้วตัวใครตัวมันเนะเขาไม่ทำให้ละ้็ต้องไปทำเองใช่ไ,ไหม เนี่ยต้องหาอยู่หากินเองหุงข้าวหุงปลาเป็นทํากับข้าวเป็นเด็กหลายคนนะครับไปทําเป็นที่เมืองนองนะไปทํากับข้าวเป็นหุงข้าวเป็นเนี่ยแล้วก็ไปทําอะไรอะไรหลายอย่างเป็นอยู่เมืองไทยทําไม่เป็นเนี่ยทีนี้ตามหลักของเราก็ไม่ถึงก็เอารุนแรงอย่างฝรั่งหรอเอาว่าเออสาระสําคัญก็คือให้รู้จักฝึกตนแล้วก็พึ่งตนเองได้ การพึ่งตัวเองได้เนี่ยเป็นความงดงามอย่างหนึ่งคือคนเรานี่เรามีแขนมีขาเราก็ทำอะไรได้แล้วเราก็เดินเองได้ถ้าเป็นง่อยเป็นเปรี้ยจะมันงามไหมครับเดินก็ไม่เป็นแล้วมันจะงามไหมเดินไม่ได้พึ่งตัวเองไม่ได้ไม่งามใช่ไหมอ่าทีนี้เราไม่เอาแค่ง,งามเฉยๆสง่าด,ด้วย คนที่จะสง่าในี่แม้แต่ยืนก็ต้องอยู่อย่างเข้มแข็งใช่ไหมทำอะไรก็ต้องทําได้อย่างงดงามทําให้สําเร็จได้อย่างเรียบร้อยดีมันเป็นความงามสง่าแล้วมันเป็นความงามสง่าไม่ใช่เฉพาะของอาการเดี๋ยวนั้นนะเป็นอาการเป็นความสง่างามของชีวิตเลยนะเพราะนั้นจะเห็นว่าผมก็เล่าให้เขาฟังบอกเนี่ยเราจะเห็นว่าทหารโรงเรียนในร้อยเนะี่ย พอเข้าเป็นนักเรียนในร้อยเริ่มต้นเริ่มเรียนท่านอะไรเขฝึกก่อนเลยนะนักเรียนในร้อยทุกคนนี่ต้องปูปูที่นอนเองต้องเก็บเองต้องอะไรเองเป็นหมดใช่ไหมแล้วต้องทําได้รวดเร็วตามเวลาแล้วต้องทําได้เรียบร้อยตามมาตรฐานได้ใช่ไหมเนี่ยมังั้นเด็กนักเรียนในร้อยจะงามสง่าได้ไหมไม่ได้เนี่ยความงามสง่าเนี่ยความงามสง่าของชีวิต ก็คือการที่ทําอะไรต่ออะไรได้เป็นเองและทําได้อย่างดียังเรียบร้อยแล้วน่าดูเนะเริ่มเหมือนกับว่าร่างกายของเราที่สมบูรณ์เราพึ่งตัวเองได้เราทําอะไรต่ออะไรได้นะเดินเองได้ไม่ใช่คนง่อยเพลียเสียขานะแขนเขินเราก็ทํางานได้เนะี่ยอย่างเงี้ยเป็นความงามสง่าในตัวความงามสง่าของชีวิตนะัก็ถือการเนี่ย การที่รู้จักทําอะไรที่เป็นกิจของชีวิตตนเองได้เนี่ยเป็นความงาเป็นความสงา่าน่าภูมิใจของชีวิตเราไม่ต้องไปพึ่งพานะถ้าเกิดสถานการณ์ที่ไม่มีคนอื่นอยู่ทำไม่ได้สิจะมาเออย่างนี้แย่สิมต้องทำเป็นนะอันนี้ต้องเป็นฐานขึ้นมาก่อนส่วนจะมีคนอื่นมาทำให้อันนั้นต่อเมื่อเราทำเป็นแล้ว ทำเป็นแล้วเราเราอาจจะมีเหตุผลได้ถึงว่าเวลามันสําคัญมากตอนนี้เราจะต้องเอาเวลาไปใช้กับเรื่องอื่นอ่ะมันมีเหตุผลแต่เราทําเป็นอยู่แล้วไม่ต้องห่วง้าทําได้ดีด้วยแต่เวลานี้มันมีกิจสําคัญที่จะต้องทําเราก็ไปทาเรื่องอื่นมีคนมาทําให้อย่างนี้ไม่ว่าแต่ต้องทําให้ได้ก่อนเพราะนั้นก็เลยว่าเด็กเนี่ยต้องฝึกเนี่ยพอจะเห็นไหมฮะอ้าวแล้ว นั้นตามครอบครัวเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะมีลูกมีเด็กอะไรก็ต้องหัดให้เขารู้จักทำอะไรเป็นถ้าเขาอยู่เองชีวิตสําเร็จในตัวของเขาเลยเออในเวลามีเหตุการณ์ที่เขาไม่อาจจะพึ่งใครได้เขาต้องทําเองเป็นหมดถ้าเรามีลูกหลานเราต้องมีลูกหลานอย่างนี้ไม่งั้นเราเป็นห่วงตายใช่ไหมเกิดพ่อแม่มาอยู่ด้วยตายแล้วลูกจะอยู่ไงใช่ไหม เออหุงข้าวก็ไม่เป็นทํากับข้าวก็ไม่เป็นแล้วก็อ้าวไม่ทํากับข้าวหุงข้าวไม่เป็นซื้อกับข้าวก็ไม่เป็นอะไรอะไรก็ไม่เป็นปูที่นอนหลับเก็บที่นอนไม่เป็นเก็บมุ้งไม่เป็นไม่้งมุ้งไม่ต้องใช้แล้วตอนอะไรอะไรก็ไม่เป็นนี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยนัก็หัดวว้อะไรที่จําเป็นสําหรับชีวิตต้องทําก็ให้เขาทําได้เองเนี่ยอันนี้จะเป็นพื้นฐานที่สําคัญ แล้วก็ทําได้ก็มีความภูมิใจเบื้องต้นนะแล้วก็มีคนมาทําให้เขาเขายังบอกได้ด้วยว่าเออทําอย่างนี้จึงจะถูกทํางี้สิจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็กลายเป็นครัวอาจารย์ในเรื่องนั้นได้ด้วยเอาละครับนะอยากให้ถามพระเดพะคุณหลวงพ่อหลวงพ่อสิบสองนะฮะครับ ที่เขียนที่บอกว่ามีองค์พระครองใจครับมีสิ่งที่บูชาไว้สักการะประจําตัวเป็นเครื่องเตือนใจให้ลึกถึงคุณพระตรัตรัยและตั้งมั่นอยู่ในหลักชาวพุทธสงสัยในแง่ไหนล่ะครับสงสัยในแง่ที่ว่าอ,อมันไปเป็นลักษณะาการพึ่งพระเครื่องหรือเปล่าครับอ๋ออันนี้จะเป็นพระเครื่องหรือเป็นพระบูชากักนได้คืออย่างนี้คือหมายความว่า อย่าลืมว่าอันนี้เราใช้สําหรับชนหมู่มากอสําหรับมวลชนนะเวลาคิดถึงมวลชนเนี่ยเราต้องคิดถึงคนที่อยู่ระยะต้นของการพัฒนาที่เป็นส่วนใหญ่เอาคนส่วนใหญ่เป็นหลักส่วนคนที่พัฒนาดีแล้วนี่เขาไปได้เองะนี่เมื่อคิดถึงคนส่วนใหญ่แล้วในนั้นเรายังนึกไปอีกถึงเด็กๆอีกโดยเฉพาะเด็กก็คือคนเริ่มต้น นี่เด็กนี่นะจะเข้าถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมาได้ยากแต่เราต้องวางหลักให้ถูกตอนนี้เราจะเอารูปธรรมมาช่วยแต่เราไม่ได้ช่วยอย่างไรจุดหมายเลื่อนลอยเราเอาวัตถุรูปธรรมมาเป็นเพียงสื่อก็คนที่เก่งแล้วนี่ม่ต้องอาศัยสื่อใช่ไหมก็ไปได้แม้แต่เอกสารหนังสืออะไรก็เรายังไม่มีความรู้อะไรก็ต้องอา,อาศัยมัน อันนี้ก็วัตถุนี้ก็เป็นสื่อก็มาเป็นสื่อเพื่อจะนำให้เขาเข้าถึงสิ่งที่เป็นหลักเป็นเนื้อหาสาระที่สูงขึ้นไปทีนี้ถ้าไม่มีสื่อมาเชื่อมต่อโยงเขาเนี่ยเขายัางคงควางอยู่แล้วเขาก็ไม่สามารถเข้าถึงนมามธรรมลึกซึ่งที่เรามาสื่อสารก็เข้าได้ใช่ไหมอย่างนี้ก็เท่ากับเราแทบจะทิ้งกขาเลยเราก็ได้แต่นึกว่าจะเอาอย่างใจเรา บารัเขาก็ทําไม่ได้อีกฉะนั้นเราต้องเห็นใจเขาอย่างที่เคยบอกว่าต้องพบกับเขาที่จุดยืนของเขาแต่ไม่ตามใจเขาโดยหยุดอยู่ที่นั่นแต่ต้องพยายามให้เขาเดินหน้ามาก็คือเข้าไปจูงหรือเข้าไปนำเข้าไปกระตุ้นเตือนให้เขาเดินก้าวหน้าต่อไปอันนี้ก็คือาการใช้รูปวัตถุรูปธรรมมาเป็นสื่อนี้เด็กๆเ,เนี่ย ถ้าเราใช้ไม่เป็นก็เป็นเรื่องของเราเองเราพระุทธรูปไปแล้วก็เป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหนูกราบไหว้แล้วเดี๋ยวหนูจะได้สิ่งที่ปรารถนาอยากได้อะไรก็มาอ้อนวอนกราบเอาอย่างนี้ก็สอนบนบานใช่ไหมนี่เราก็สอนนี่พระพุทธเจ้าแทนองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้เนี่ยหนูรละลึกถึงเห็นไหมเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านมีพระคุณความดีอย่างนี้นเออต่อไปเราก็ท่าน อาเราเรียกก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ใช้ได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะท่านมีพระคุณความดีอย่างนี้มีปัญญามีความบริสุทธิ์มีมหากรุณาเริ่มมีเรื่องพูดกันลแล้วแล้วเราก็บอกนี่นะเรานับถือพระเจ้าเนี่ยก็เพราะอย่างนี้นะพระองค์มีความดีอย่างเงี้ยเราต้องพยายามปฏิบัติอย่างพระองค์เนี่ยก็ได้สื่อนยนะพุทธรูปมาพุทธรูปที่ใช้ถูกต้องเนี่ยแม้แต่พระเครื่องเนี่ย เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลเลยแต่เรามาใช้ผิดเองนะใช้ผิดจกนกระทั่งว่ากลายเป็นวัตถุมีราคาไปเลยใช่ไหมเป็นวัตถุพาน,นิชย์ไปแล้วเอา้าวผมขอโอกาสเล่าเรื่องเก่านิดหนึ่งในสังคมไทยแต่โบราณพระเครื่องไม่มีราคาจริงไหมจริงไม่มีราคาไม่มีการซื้อขายการจะได้ไม่ใช่ไงเลย เน่อ้าวผมนึกไปถึงยุคของหลวงพ่อหกเก่าเนียนะโอ้ยุคสมัยนั้นนะเอาไปหลวงพ่อจเจ้าวาดหลวงปู่อะไรนี้ก็ตามแล้วก็ปู่ย่าตายายที่บ้านก็ตามเนะมี่ยการมีพระเครื่องสําคัญเนี่ยนะนอกจากเรื่องศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อถือเรื่องคงกระพันอะไรนะั้นนอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่อันหนึ่งก็คือความหมายที่มัน โยงไปหาคุณธรรมความดีโยงไปถึงคุณค่าในทางความยึดเหนี่ยวจิตใจประสานเรียกผูกพันครูอาจารย์กัลูกศิษย์ผูกพันปู่ย่าตายายพ่อแม่กับลูกเนี่ยอันนี้สำคัญมากคือแต่ก่อนเนี่ยพระเครื่องเนี่ยผู้ใหญ่ไม่ว่าพระคฤหัสถหัสเนี่ยจะไม่ให้ใครง่ายๆแล้วก็มีน้อยแล้วก็ไม่มีราคา เป็นเงินทองนี่ก็เขาก็จะมีว่าหนึ่งเป็นสิ่งที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยแต่ไม่ใช่แค่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเช่นอยู่กับปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายก็แสนจะรักเคารพบ,บูชาต่อมาแก่ตัวและลูกเป็นผู้ใหญ่ตัวก็จะจากโลกไปไม่ช้าก็จะเรียกลูกมาบอกลูก พระหลวงพ่อองค์นี้นะน่พ่อในรักเหลือเกินเคารพบูชามาเนี่ยต่อไปเนี่ยลูกจะต้องรักษาวงตระกูลหรืออะไรก็แล้วแต่พูดไปนั้นพ่อก็อยู่ไม่นานก็จะต้องผักาจากโลกไปแล้วนั่นก็ขอให้ลูกเนี่ยรักษาพระน่ไว้นี่ยและก็มอบพระนี่ให้ลูกนีคิดดูสิครับ แต่พ่อนั้นอาจจะได้มาจากอุปชาอีกทีอุปชานั้นก็ไม่ใช่เบาเวลาจะให้กับลูกศิษย์นะก็ต้องให้ว่าเออลูกศิษย์นี้ประพฤติดีปฏิบัติชอบหรือเวลาสําคัญว่าลูกศิษย์จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่เมืองอื่นไปทำหากินว่าเออลูกศิษย์คนนี้ประพฤติดีปฏิบัติชอบจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นแล้วถึงเวลาสําคัญมีความเชื่อถือก็ในแง่คุ้มครองตัวก็คุ้มครองไปด้วยแต่ว่าคุณค่าทางธรรมนีน่ซ่อนอยู่ เรียกมาว่าเออเธอลาไปอยู่ต่างถิ่นนะหลวงพ่อจะให้พระเนี่ยไปคุ้มครองตัวให้รักษาไว้ให้ดีนะแล้วก็เวลามีพระเนี่ยเราจะไปประพฤติเสียหายนะแล้วพระสมัยก่อนนี่เขามีกำกับวนะถ้าหากว่าประพฤติเสียช่วงนี้แล้วพระไม่รักษาเคยได้ยินไหมอ่าเนี่ยเขามีกำกับศีลธรรมไว้ด้วยต้องประพฤติดีเพราะฉะนั้น เมื่อจะมีพระนี้พระคุ้มครองคุณต้องรักษาตัวประพฤติดีมีศีลธรรมไม่ประพฤติชั่วร้ายอย่างนั้นงและพอเอาพระนี้ไปรับไปแล้วห่างอุปชาจารย์ห่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายพอมีพระนึกถึงพระปั๊บนี่ใจในนึกพริบเดียวไปถึงพ่อแม่นึกถึงปู่ย่าตายายนึกถึงอุปชาของพ่อแม่นึกถึงพระพุทธเจ้าตลอด รวดเลยนะลองคิดสิครับพระเครื่ององค์นี้มีความหมายเท่าไหร่สื่อรวดเดียวเนี่ยตั้งแต่พุทธเจ้ามาถึงคุณพ่อคุณแม่เลยถูกไหมแล้วมันจะดีไม่ดีอะดีแสนดีเลยใช่ไหมโอ้สื่อ,อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยแค่จะระลึกถึงพ่อแม่สักนิดหนึ่งยังไม่ค่อยยอมนึกเลยใช่ไหมเ,เด็กสมัยเนี้ยราะนั้นมันก็เลยขาดไอ้เครื่องโยงตัว ผูกพันไว้กับศีลธรรมหมดเลยเด็กสมัยเนี้ยเพราะนั้นอย่าไปคิดในแง่ร้ายอย่างเดียวเนะพราเครื่องจะใช้เป็นไม่มีราคาแต่ว่ามีค่าสูงเหลือเกินใช่ไหมไม่มีการมาขายกันเนี่ยว่าเออมีแต่ว่าให้ยากมีคุณค่าทางจิตใจสูงให้ไปแล้วต้องเก็บรักษาอย่างดีเนี่ยมันเริ่มมามีการ คล้ายๆจะเป็นพาาิชิ์ขึ้นมาผมพอจะทานผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคือคนโบราณก็มีความเชื่ออันหนึ่งว่าพุทธศาสนานี่ก็เป็นไปตามหลักธรรมดาเขานิจจังในอนาคตก็จะต้องสิ้นสูญไปน่ทีนี้เมื่อพุทธศาสนาสิ้นสูญไปนี่ทำไงคนในอนาคตเขาจะรู้ว่าที่นี่เคยมีพุทธศาสนาเขาก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าสร้างพระพุทธรูปไว้ แล้วก็เพื่อให้เป็นอนุสรณ์ระยะยาวตอนนี้ก็เก็บไว้ในกลุก่อนฝังไว้นะก็ก่อไว้นะต่อไปพุทธศาสนาสูญสิ้นแล้วมันก็เป็นไปตามนิจจังกลุ่เกลือมันก็ต้องพังออกมาแล้วก็มีพุทธรูปอะไรต่อะไรเนี่ยเป็นอนุสรณ์แสดงว่าเคยมีพุทธศาสนาที่นี่คนก็เลยสร้างพระใส่กลุก,กันไว้ทั้งพระพุทธรูปนะ พุทธพระทูรูอพระเครื่องใหญ่ๆสมัยก่อนนี่บางองค์พระเครื่องเนี่ยขนาดใหญ่เป็นเท่ากับมือนี่เลยนะพระกำแพงพระอะไรบุญก็มีพระขนาดต่างๆแล้วก็มีปางเพิงอะไรต่างๆเยอะแล้วก็ใส่กลุ่มกันไว้ทีนี้ต่อมามันไม่ทันถึงพุทธศาสนาสูญสิ้นแล้ตอนนี้พุทธศาสนายังอยู่แต่ว่าการเวลามันผ่านไปกลุ่เหานี้ทนไม่ไหวทนรอพุทธศาสนาหมดไม่ไหว กลุแตกแล้วทีนี้กลุก็พังพอพังมาพระเครื่องก็โรยอ้าวคนก็เห็นที่จะมาโอ้พระเครื่องเยอะสวยดีเนี่ยนี่พระในวัดเนี่ยท่านก็อยู่กับวัดท่านก็อยู่กับกลุท่านก็ได้เห็นนี้ก็มากมายเหลือเกินความที่ชอบก็เออเอาไปโกยเอาไปคนละกออคนละกรรมคนละถังก็เอาไปไว้ก็ยังไม่หมด ทำไงล่ทีนี้พระก็โอ้มีเหลือเฟือแจกทีนี้แจกชาวบ้านแถวนั้นก็เหลืออีกต่อมาก็มันนึกเอออ้าวใครมาก็แจกตอนแรกต่อมาชักเหลือน้อยลงมาคิดว่าเออต้องให้คนที่เขาประพฤติดีมีศรัทธานะทีนี้ก็เลือกหน่อยละคนไหนประพฤติดีมีศรัทธาก็มอบให้ต่อมาก็มันค่อยๆเป็นไปเองกระบวนการ ต่อมาก็เอ๊ะใครมีศรัทธามากเลยก็คือคนบริจาคบ่อยญาติโยมคนนี้แสดงศรัทธาบ่อยมีศรัทธาเยอะแข็งขันช่วยงานวัดน่กระดานหนึ่งแต่ว่ามีงานทำบุญดำทานบริจาคจังเลยเอ๊คนอย่างนี้ต้องให้ใช่ไหมอ้าวก็ให้ให้คนมีศรัทธาให้ไปให้มาต่อมามีงานวัดนี่ก็มีการบริจาคในงานวัดก็จะมีการบริจาคถวายวัดเยอะ นี่มีพระน้อยก็เลือกกระติทีนี้ใช่ไหมเออต้องให้คนมาบริจาควัดอามีพระหลายระดับหลายขนาดแล้วก็มีปางต่าง,างๆมีสวยมื่อไม่สวยมืงมยม่งก็มาแยกแยะว่าคนไหนบริจาคเท่านี้ก็ให้พระอย่างนี้ถ้าคนไหนบริจาคเท่านี้ก็ให้พระอย่างนี้ใช่ไหมตอนนี้ชักแบ่งแบ่งระดับและแบ่งแยกแล้วก็เลยกลายเป็นว่าชักเป็นเครื่องตอบแทนแล้วแต่ก่อนไม่ได้เป็นเครื่องตอบแทนนะเป็นเพียงว่า พระเนี่ยระลึกถึงความดีของเขาไม่รู้จะแจกใครดีก็เลยเอาคุณสมบัติของเขาเท่าที่มองเห็นเนี่ยแจกแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเหมือนเป็นของตอบแทนแล้วใช่ไหมต่อมากลายเป็นเหมือนเป็นราคาไปเลยใช่ไหมคนนี้บริจาคเท่านั้นให้องค์นี้ไปไปมามา,มาพระในกลุ่มหมดเอ๊ะทำไงดีเนะี่ยแต่ก่อนนี้ใครมาเราก็มีพระให้ตอนนี้ไม่มีแล้วในกลุม เราทําเองก็ได้นี่นมันก็เอาพระในกลุ่นั้นมาเป็นตัวอย่างทําแบบเขาจะมานี่ก็อะไรเลยก็พิมพ์พระกันใหญ่เลยครนี้ไม่หมดคร <g ül> ันนี้ไปไปมามาเลยเป็นผ่านนิดจนได้พอจะเห็นไหมเนี่ยมันเป็นไปเองตอนรุ่นผมยังพอเห็นว่ามันมีเข้ามาอย่างเงี้ยสมัยเดินที่ผมอยู่วัดบางกลางหลวงพ่อท่านก็เล่าให้ฟัง กลุ่ที่วัดผมก็ยังบวชเป็นเนรผมยังได้เป็นลงในกลุ่เลยนะกลุ่แตกกันแหละกลุ่นั้นเกา่าแตกกันมาจนกระทั่งว่าใครมารุ่นนี้อา้าวก็ลงไปค้นในกลุ่เพื่อจะได้พระดีเพราะว่าคนเก่าๆเนี่ยเขาเลือกออกไปหมดแลวเหลือแต่พระแตก,แตก,กๆขาดๆใช่าง้มแต่ทีนี้เพราะว่าเยอะ,อะก็ไปคุยๆกันบางคนก็ไปเจอได้บกอง,ง์ดีหน่อยอา้าวก็ยังดีนี้พวกเรา เป็นเนนเป็นเด็กอะไรอยู่ที่วัดอะผู้ใหญ่เขาไปแล้วก็ไปบ้างนะอย่างผมนี่ก็เ,เป็นเนรเล็กๆก็ล,กกลอยลงกลุ่เขาด้วยนะลงไปก็ไปเที่ยวคนสินะคนกลุ่มแลอย่างที่นี้หลวงพ่อท่านก็นเราบอกว่าท่านเล็กๆเ,เ,เป็นเด็กวัดเนะี่ยนะี่สมัยนั้นพระเต็มไปหมดพระกลุมเนี่ยก็ทําไงพอเย็นๆเ,เลิกโรงเรียนนะไม่มีอะไรทํา ก็เล่นก็ไปโกยกอบเอาพระเครื่องพระวันวันกลาพระคุณแผนที่กลุก่อา้าวเอาไปคนละกรรมไปริมแมานาม้ำแล้วก็คว้างแข่งกันใครจะคว้างไกลกว่ากันทําอย่างเงี้ยวันไหนนึกสนุกก็ทําเงี้ยแสดงว่ามากมายเหลือเฟือแล้วก็ไม่มีราคาเลยใช่ไหมเนี่ยพระคุณแผนนี่แหละก็ทํากันอย่างเงี้ยคว้างกันนี้ พวกรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้ยินหลวงพ่อเล่าอย่างนี้นี่น้ําแม่น้ําท่าจีนแม่น้ําสุพรรณเนี่ยนยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงพอหน้าแรงน้างวดลงไปฟังมันลงขยายพวกเด็กๆรุ่นใหม่มังพระมังไปเดินตามตะลิงหากันใหญ่เพื่อจะไปเจอพระที่รุ่นหลวงพ่อในควางเล่นกันนี่อ่าลรได้จริงๆน่ได้ผมยังไปได้มาองคหนึ่งเลยเนี่ย ได้เกือบเต็มองค์เลยแหว่งนิดเดียยังเรียกว่าสวยงามเลยได้องคหนึ่งแล้วก็ให้พี่ไปนะเนี่ยก็ลองคิดดูสิตอนนี้แม่น้ำนี่ก็ไม่ค่อยจะงวดเท่าไหร่ลนะเนี่ยเพราะมีประตูน้ำตอนผมนั้นก็มีประตูน้ำแหละแต่ว่าน่านแรงมันก็ยังฝั่งลงไปเยอะยแต่ตอนนี้เขาทำอะไรนะเขื่อนคืนอะไรมันเลยหมดทางหมดทางที่จะไปเดินในตามอะไรนะ ไอ้ริมฝั่งเก่าๆนี่ก็เล่าให้ฟังท่านจะได้เห็นภาพสมัยโบราณพอจะได้ความนะเนี่ยอ้าวแล้วมาถึงก้อนไหนข้อนี้พอจะเห็นนะว่าเนี่ยเรื่องของวัตถุก,ก็มีคุณค่ายอย่างนี้ทีนี้ถ้าว่าเป็นพระเครื่องก็อย่างที่ว่าทีนี้พระบูชาก็เป็นเครื่องเตือนใจเราให้ระล,ลึกถึงคุณพระรัตนตรัย เราล,ลึกถึงคุณพระรัตนัยแล้วก็โยงเราต่อไปให้เราลึกถึงธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วเตือนใจให้เราปฏิบัติไม่มัวประมาทเรื่อยเชื่ออยู่เลยเนะี่ยคือใช้ให้ถูกเพราะนั้นในที่นี้ก็จะเน้นในแง่เตือนใจเตือนใจให้เราลึกถึงปฏิบัติตามคุณพระรัตนใจแล้วก็ตั้งตนยนูนในหลักชาวนะขายสงสัยนะฮะ